สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูพึ่งก็จะพาเด็กๆนะคะ มาประสมคำสระอัวนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆลองออกเสียงตามคุณครูนะคะ ว่ามันออกเสียงอย่างไรบ้างนะคะกอไก่กอ ผสมกับสระอัว กออัวกัว ขอไข่ขอ ผสมกับสระอัว ขออัวขว จอจานจอ ผสมกับสระอัว จออัวจัว ตอเต่าตอ ผสมกับสระอัว ตออัวตัว ถอถุงถอ ผสมกับสระอัว ถออัวถั่ว ปอปาปอ ผสมกับสระอัว ปออัวปัว ผอผึ้งผอ ผสมกับสระอัว ผออัวผัว ยอยักษ์ยอ ผสมกับสระอัว ยออัวยัว รอเรือรอ ผสมกับสระอัว รออัวรั้ว สอเสือสอ ผสมกับสระอัว สออัวสัว หอหีบหอ ผสมกับสระอัว หออัวหัว ออ่างอ ผสมกับสระอัว ออัวอัว ฮอนกฮูกฮอ ผสมกับสระอัว ฮออัวฮัว ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการฝึกอ่านสระฝึกประสมคำสระอัวนะคะ ก็วันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปอื่นๆมาสอนให้อีกค่ะ สวัสดีค่ะ